สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงเจาะประเด็นความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ เป็นของชาวราศีตุลนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้เรามาในเวอร์ชั่น <laughs> แบบไม่เจอหน้ากันบ้างเนาะ <laughs> เนื่องจากว่าอ้อติดภารกิจงานสอนนะคะ กระชั้นชิดมากก็เลย ใช้เป็น Presentation เวอร์ชันนี้นะคะ จะ ง่ายสะดวกนะคะในการทำงานนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตนะคะ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลกับแฟนๆนะคะ ใครที่สนใจดูดวง เอ่อ เรียนดูดวงนะคะ เรียนดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ ก็จะมีคอร์สในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รับเพียง สิบสี่ ที่นั่งเท่านั้น ชื่อคอร์สนะคะ ก็คือคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานเป็น รุ่นที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะ ใครสนใจรีบสมัครเรียนได้นะคะ หลังจากมีนาไป ก็อาจจะเว้นไว้หลายเดือนอยู่เหมือนกันกว่าจะเปิด เพราะว่าวิชาศาสตร์ไพ่ทาโร่ของอ้อมมีเยอะมากๆ หลายคอร์สมาก เพราะฉะนั้นมันต้องสลับกันไปนะคะ สำหรับใครสนใจคอร์ส basic เนาะ รีบมาสมัครเรียนได้นะคะ มาจองสำรองที่นั่งไว้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเต็มเนาะ โอเค มาเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงว่าจะเป็นอย่างไรของ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ชาวราศีตุลนี่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวนะ รักความดูดีนะคะ เนี้ยบเป๊ะ <laughs> แมทชิ่งในการแต่งตัวได้ดีมากนะคะ ไม่แผ่วเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกนะคะ สมกับเป็น พลังงานของ คล้ายๆไพ่จัสติกอะค่ะ คือความซื่อสัตย์อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นตาชั่งเนาะ ราศีตุลเนี่ยสัญลักษณ์เป็นตาชั่ง คือความยุติธรรมนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะคะ สิบไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า สองถ้วยอ่ะเนื้อคู่มาแล้วเด้อ มาตั้งนานแล้วแหละ <laughs> แต่ยังทำอะไรกันไม่ได้นะคะ สี่ดาบนะคะ อ่ะ มันจะต้องรอกันอะไรบางอย่างจบไง ความรักถึงจะได้เริ่มนะคะ ไพ่ เดสนะคะ พระราชาถือถ้วย The Magician นะคะ เป็นไพ่ Judgment ขึ้นมา แล้วก็เอาคำของคุณไพ่สี่เหรียญ พลังงานไพ่ของคุณดีนะ แม้ว่าจะมีไพ่แห่งความเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ไม่เกินพลังในตัวตนของชาวราศีตุลเลย ในนี้มีโทนสีแดงเป็นสีแห่งการมี passion มีสีเขียวเป็นสีแห่งความปลอดภัย นะคะ อยู่ในจุดที่ safe zone แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นฐานกันก่อนนะคะ ราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไร เรียกได้ว่าคุณก็ผ่านจุดที่ค่อนข้างลำบากมานะคะ ลำบากกับการใช้ชีวิตนะคะ บางท่านตกงาน บางท่านยากจนเจ็บป่วย หรือชีวิตมันติดติดขัดขัดนะคะ สี่ดาบจะดีก็ไม่ดีอ่ะ มันครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะนะคะ แต่คุณก็สามารถควบคุม control หรือว่าการได้รับแรงสนับสนุนนะคะ support มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สองใบนี้นะคะ support คุณทำให้ตัวคุณเนี่ยดูมีพลังอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนเรียกได้ว่าเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขึ้นมามี ไพ่พระเนาะคะ แล้วก็ เป็นไพ่พระราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็ The Magician นะคะ อืม เขาซึ่งในในลักษณะเนี้ยที่ขึ้นมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมอบกอดคุณนะคะ พร้อมอวยพรคุณทุกๆกิจกรรม ทุกๆอย่างที่คุณพึงปรารถนาอยากอยากจะได้ แต่ชีวิตของคุณมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะคะ ก่อนที่จะได้คำอวยพรมา มันก็ต้องผ่านการพิสูจน์นะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองก่อนนะคะ แต่คุณเหนื่อยมากนะคะ เพราะมองว่าตัวคุณมีเรื่องที่มันมากระทบกับความรู้สึก แล้วก็รวมไปถึงการทำงานหนัก การมีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ แต่บอกเลยว่าตัวคุณ มีความใฝ่ดีนะคะ อยากได้บ้าน อยากได้ความมั่นคง อยากได้ครอบครัว อยากให้ชีวิตความรักออกมาสมแบบสมบูรณ์แบบที่สุด แล้วก็รอคอยวันที่มันจะมีการหลุดพ้นจากวิบากกรรม นะคะ สิ่งชั่วร้ายนะคะ ที่มา มาถ่วงไม่ให้คุณสมหวังในความรัก แต่ด้วยบุญบารมีในตัวตนของชาวราศีตุลคุณนิ่งมากเลยนะคะ คุณดูมีสติ คุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรควรนิ่งนะคะ เพราะฉะนั้น เป็นการได้รับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือส่งสัญญาณให้ให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ดวงความรักในครั้งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็น แรง support สนับสนุนนะคะ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ กับสิ่งที่คุณต้องการ เดี๋ยวเรามาดูในความรักของคนโสดก่อน คนโสดก็ มีความเหงา นะคะ มีความโดดเดี่ยวอ้างว้าง ซ่อนอยู่ในความรู้สึกเยอะแยะไปหมดนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถ รับฟังความทุกข์ของคนอื่นได้ดีมาก หรือว่า healing เยียวยาคนที่มีปัญหาได้ดีมาก เวลาให้ใครมีปัญหาเขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วตัวคุณก็จะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆ คำปลอบประโลม หรือความปรารถนาดีอะไรบางอย่างนะคะ ให้แล้วพวกเขาก็คลายตัวสบายตัวแล้วก็ออกไป แล้วก็มีคนใหม่เวียนมา พลังงานมันจะเป็นเป็นในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ ที่เราเห็นน่ะนะคะไพ่ห้าไพ่หมายเลขห้าเดี๋ยว Hierophant เนี่ย เหมือนเหตุการณ์ที่ไม่ดีอะค่ะความผิดหวังมันสอนให้คนโสดชาวราศีตุล มีการพัฒนาจิตวิญญาณการขัดเกลาจิตวิญญาณให้ดูเป็นคนที่สุขุมมีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่า ต่อให้คุณรับผิดชอบอะไรเยอะๆอะค่ะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณยังโชคดีอยู่ตลอดเวลาที่ คุณยังมีงานทำแม้ว่าจะเป็นการทำงานหนักอะแต่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีเนาะดีกว่าที่คุณว่างเปล่าไม่มีโอกาสอะไรเลยนี่คือข้อดีในสิ่งที่คุณตระหนักรู้ขึ้นมานะคะแล้วคนโสดบอบช้ำกับความรักมาเยอะนะคะแต่ละคนเข้ามาเหมือน เหมือนมาหวังผลประโยชน์อะค่ะคุณพร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะแต่คนพวกนั้นได้แล้วก็ไปนะคะดูเป็นพิษเป็นภัยมากแล้วก็ คุณเหมือนจะทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ช่วยเหลือใครสุดท้ายคนคนนั้นมา ย้อนมาหักหลังคุณกลับมาทำร้ายคุณนะคะอันนี้ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่า บารมีเขากับบารมีเราไม่เสมอกันศีลไม่เสมอกันนะคะเราจะไปคาดหวังให้เขาเท่าเราก็ไม่ได้เพราะนั้นปล่อยผ่านนะคะทำดีแล้วนะคะคนโสดค่ะทีนี้เป็นช่วงเวลาที่คนโสดทำงานหนักมากหรือว่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วคุณจดจ่อกับสิ่งนั้นมากๆนะคะสิบไม้เท้าคือคุณทุ่มพลังทั้งหมดลงไปอะนะคะอาจจะเป็นการซ่อมแซมสุขภาพการฟื้นฟูร่างกาย นะคะหรือการฟื้นฟูสมาธิของตัวเองก็ได้นะคะคุณพยายามจะให้ตัวเองอยู่ในโหมดนี้ แล้วในแง่ของความรักมันก็ยังมีคนพิเศษที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะคนการมาของคนคนนี้เป็นของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะฟ้าประทานเลยแหละเข้ามาเยียวยาความเหงาคุณ เข้ามาฮีลลิ่ง นะคะในช่วงเวลาที่จิตใจของคุณพังมากนะคะเป็นการปลอบประโลมการได้เจอกับคนคนนี้คุณรู้สึกถูกใจนะคะแต่ไม่สามารถที่จะ พุ่งตัวทำอะไรได้ทันทีนะคะมันเหมือนมีแต่การรอคอยนะคะอืมเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการสื่อสารยังไม่ต่อเนื่องมามาหายหายนะคะ คนคนนี้แก่กว่าคุณนะคะเป็นผู้ใหญ่กว่าแต่ว่าคุณรู้สึกว่าการสื่อสารกับเขาราวกับว่าคุณกับเขาอายุเท่ากันมีราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะไพ่ ธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินนะคะมังกรกันพฤษภนะคะ การได้เจอกับคนคนนี้นะคะมันเป็นอะไรที่จะต้องมีบทพิสูจน์นะคะพิสูจน์จิตใจพิสูจน์คุณธรรม พิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณจะได้รับข่าวสารการถูกปลุกขึ้นมานะคะให้มารับรู้ข่าวสารจากเทวดาฟ้าดินเนี่ยนะคะเป็นการมีลูกมีครอบครัวการสร้างความรู้สึกใหม่ๆขึ้นมาร่วมกันนะคะคนคนนี้เป็นคนที่รักคุณมากนะคะที่เข้ามา มันเป็นการเข้ามาเพื่อ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ไม่ได้โดดเดี่ยวอ่ะ การมีเขาคนเดียวอ่ะ มันดีกว่าการมีเพื่อนเป็นสิบสิบคนแล้วมันแล้วเขาไม่ได้ support อะไรคุณนะคะ แต่การที่มีเขาคนนี้คนเดียวคือตอบโจทย์คุณทุกๆเรื่องนะคะ โดยเฉพาะการรับฟังความทุกข์ของคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ มันเป็นความรักที่ปลอดภัยที่จะรักนะคะ การเข้ามาของคนคนนี้หน้าตาดี มีเสน่ห์พูดเก่ง โอ้เยอะสิ่งแต่มองบางมุมก็จะเหมือนคนที่เจ้าชู้หน่อยนะคะ เพราะในไพ่ดูเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อ่ะเป็นการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ ได้อยู่ด้วยกันด้วยซ้ำนะ ไพ่สี่เหรียญคือการได้อยู่ด้วยกัน หนึ่งดาบอะค่ะ การเริ่มต้นที่แน่ชัดจะไม่มีไม่มีอะไรมากีดขวางความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ การเข้ามาของเขาคือการมาปลุกพลังใจให้กับคุณ ตื่นเข้ามาเป็นแสงสว่างแห่งดวงดาว มาเป็นคนที่มีความสุขอีกครั้ง สิ่งใดที่คุณเคยขอพรกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกอย่างถูกจัดสรร ใครที่ไม่ใช่ต้องถูกผลักออกไป ไม่รวมแม้กระทั่งว่าเป็นชู้สาวแต่ เป็นเพื่อน เป็น connection เป็นคนที่อยู่รอบตัวแล้วมาเพื่อหวังผลประโยชน์ ทุกอย่างจะถูกผลัก จะเหลือคนที่ให้คุณค่ากับคุณนะคะ แล้วตัวคุณจะดูเหมือนมีเกราะกำบังมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะคุณนิ่งมากขึ้น คุณดูมีวิจารณญาณในการรับคนเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เพราะนั้นก็จะมาประมาณนี้คนโสด อืม การได้รับข่าวสารที่น่ายินดี การมาของคนคนนี้นะคะ มาปลุกพลังจากความ แห้งเหี่ยวนะคะ ให้มีชีวิตชีวา ให้มีความหวัง ให้รู้ว่าคุณจะต้องอยู่เพื่ออะไร นะคะ เขาชอบคุณนะ มองว่าเขาชอบคุณ พวกคุณได้รู้จักกันแล้ว เป็นคนที่เคยช่วยเหลือกัน support สิ่งดีๆร่วมกัน แต่เขาเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวถึงจะเวลาจะได้พูดคุยกัน เพราะว่าเขาอาจจะชวนคุณไปเที่ยว ไปพักผ่อน แล้วเขาจะปลดปล่อย ปลดล็อกทุกอย่างที่อยู่ในใจของเขา สื่อสารให้คุณได้รู้ว่า เขารักคุณนะ เขาชอบคุณนะ เขาอยากเป็นแฟนกับคุณ เขาไม่สามารถที่จะมองใครได้เลย เขาอยากร้องขอความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันทำงานกันสักทีนึงเถอะนะคะ It's safe for you to love นะคะ ปลอดภัยที่จะรัก นะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจผิดหวัง นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณก็จะเป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย เป็นเซฟโซนให้กับเขาเช่นเดียวกัน ความเป็นตัวของตัวเองที่คุณปลดปล่อยออกมา มันเป็นเสน่ห์ที่เขาไม่อยากจะละสายตาเลยนะคะ ยิ่งคุณ ปลดปล่อยตัวเองอ่ะ มันกลับเป็นแรงดึงดูดอะค่ะ ให้คนคนนี้อยากจะ อยู่ใกล้คุณนะคะ รักคุณมากนะคะ อยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะเข้ามาดูแลความรู้สึกของคุณ ไม่ให้คุณอยู่ในสภาวะของความโดดเดี่ยวอีกต่อไปนะคะ เป็นคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้คุณแล้วนะคะ แล้วต่อมานะคะ เรามาดูในสถานะที่ไม่ชัดเจน เจอคนที่รัก เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่มีน้ำใจเข้ามาหากันนะคะ ในช่วงเวลาที่คุณลำบาก หรือเขาแสนจะลำบาก ความติดขัดในเรื่องของการเงิน ปัญหาชีวิตอะไรบางอย่างที่รอการคลี่คลายแต่คนคนนี้เข้ามาเปรียบเสมือนกุญแจนะคะ มาคลายปัญหา มาแลกเปลี่ยนความรู้สึก มาหยิบยื่นอะไรบางอย่างทำให้คุณแล้วมันทุกอย่างมันถูกปลุกพลังขึ้นมานะคะ ทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเกิดความรู้สึกอยู่ในสภาวะของความปลอดภัยและสงบจิตสงบใจมาก สิ่งใดที่คุณอาจจะไปขอพรนะนะคะ ร้องขอ คุณไม่ต้องน้อยใจว่าพระเจ้าเขาไม่ได้ยินเสียงเราหรือเปล่า พระเจ้าข้ามละคิวเราไปหรือเปล่า ไม่ได้ข้าม แต่ทุกอย่างมีเวลานะคะ ท่านมาสื่อสารผ่านไพ่ชุดนี้ให้บอกว่าคุณกำลังจะตื่นขึ้นมาได้รับรู้เรื่องราวที่สมหวัง เรื่องราวที่คุณอะไรที่คุณแบกมาทั้งหมดอะนะคะ คุณรับความทุกข์มาทั้งหมดในเกี่ยวกับของความรักทุกอย่างจะคลายตัว จะเสื่อมสลายไป สิ่งที่จะคงอยู่นะคะ คือความเป็นครอบครัว คือการได้ร่วม การได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในเวอร์ชั่นที่มันรักกันมากอะ มันเห็นใจกันมาก มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะทนุถนอมความรู้สึกกันมากๆ หรือมาในเวอร์ชั่นของคนที่เห่อแฟนนะคะ เห่อแฟน อืม บอกเลยนะคะว่าสถานการณ์ทุกอย่างนะคะ คุณคือคนที่ได้ครอบครองหัวใจเขา ต่อให้พวกคุณสื่อสารกันบ้าง ไม่สื่อสารกันบ้าง แต่มันยังมีความรู้สึกแบบใจแลกใจ ความรู้สึกดีๆส่งมอบถึงกันนะคะ ต่อให้คุณรู้บอกว่าคุณหนักคุณเหนื่อยแล้วคุณอยากทำสมาธิแล้ว อยากสวดมนต์ อยากรักษาสุขภาพกับตัวเอง คุณทำกิจกรรมตรงนี้ได้ แต่ความรักคุณจะขาดจากเขาไม่ได้นะคะ ให้วิบากกรรมมันหายไป แต่ตัวคุณกับเขาต้องอยู่ด้วยกันนะคะ สี่เหรียญคือรักที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้านทานได้นะคะ ขออนุญาตดูความรู้สึกหน่อย ก่อนหน้านี้เขาดูไม่ค่อยสนใจคุณเนาะ ดูมีแต่คุณอะที่คอย support เขาอะค่ะ แล้วก็หนักอยู่ที่คุณฝ่ายเดียว แต่ต่อไปเขาจะกลายเป็นฝ่ายที่ support คุณนะคะ โดยที่คุณอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิบดาบคือมันเป็นในเรื่องของเรื่องเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็เหนื่อยค่ะ ต้องบอกว่าหนักวุ่นวายค่ะ มีคนปั่นป่วนสถานการณ์ครั้งนี้ แต่ว่าทุกอย่างก็จะถูก control ได้ คุณกับเขาเกิดมาเพื่อมี mission เนาะ มีเป้าหมายร่วมกันในเรื่องของธุรกิจ ในเรื่องของการสร้างสรรค์สังคม หรืออาจจะเป็นคนที่คุยถูกคอกันดีที่สุดแล้วอะ support กันดีที่สุดแล้ว เห็นคุณค่าของกันและกันมาก เพราะฉะนั้นจบในเรื่องราวที่มันยืดเยื้อมานานน่ะนะคะ ซับซ้อนมานานนะคะ ในที่สุดก็ได้เริ่มต้นกันแล้วเนาะ เป็นแฟนน่ะ แต่ feel มันเอามองว่ามันไม่ใช่ feel แฟนแหละ มันเป็น feel ครอบครัว feel คนคู่ชีวิตอะค่ะ ที่จะ support ในหน้าที่การงานให้แก่กันและกันนะคะ เหมือนประมาณว่าเขาจะให้คุณเก็บเงินให้ไหม ทุกอย่างมีปัญหาทุกๆปัญหามันมีทางออก ถ้าเคยไม่ได้สื่อสารกันพวกคุณจะได้พูดคุยกันเนี่ย เปิดใจโอ้ไพ่แม่นมากเลยนะคะ ได้เปิดใจกันนะคะ ถึงการวางรากฐานครอบครัวร่วมกันนะคะ เขาชอบคุณมากเลยนะคะ อ่า เขาจะพุ่งเข้ามาแล้ว เขาจะไม่นั่งแบบเก้ๆกังๆ ให้ตัวเองอึดอัดความรู้สึกอีกต่อไป ขวัญกำลังใจคุณคือความสุขชั่วนิรันดร์ด้วย เป็นเครื่องหมาย infinity ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณคือทุกอย่างที่เขาวาดฝันเอาไว้นะคะ ในแผ่นกระดานแห่งความสุขของเขาอ่ะ มีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อืม คุณนี่เห็นไหมอิสรภาพจากเรื่องราวที่ไม่ดีเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ นับว่าเป็นข่าวดีของชาวราศีตุลอย่างมากเลย เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักของคนที่มีคู่นะคะ เป็นอย่างไร ก็ภายใต้ปัญหาอะไรบางอย่าง พวกคุณก็ยังช่วยเหลือกันและกันอยู่ตลอดเวลา มีความห่วงใย มีความรักซ่อนอยู่ ถ้าในมันจะอ้อเห็นเป็นความห่างไกลนะคะ ความห่างเหินนะคะ การไม่ได้อยู่ด้วยกัน การถูกจับแยกออกด้วยเหตุการณ์อะไรบางอย่าง แต่ไม่มีอะไรที่จะแยกความรู้สึกของคุณกับเขาได้ ใจมันยังเชื่อมโยงถึงกัน จิตวิญญาณยังส่งถึงกันได้ และซ่อนไปด้วยความรักและความอบอุ่นห่วงใย อยากจะดูแลนะคะ เรื่องราวความรักของพวกคุณมันเป็นรักที่บริสุทธิ์นะคะ แม้ว่าจะห่างเหินกันแค่แค่ไหน ก็ยังพึงปรารถนาดีต่อกัน ไพ่ไพ่พระคือความมีศีลธรรมอะค่ะ การนอบน้อมการให้เกียรติต่อกัน ในเวลานี้คุณอาจจะไม่ได้โศกเศร้าเสียใจว่าทำไมเขาไม่สนใจเรา ทำไมเขาไม่ดูแลเรา แต่คุณกลับมีความรู้สึกที่มันเหมือนเหมือนคุณยกระดับจิตวิญญาณตัวเองให้สูงแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่ฟูมฟายกับสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่มาสนใจกับการทำงานหรือสร้างชีวิต เพราะต้องการบ้าน ต้องการความสำเร็จ หรือต้องการทำงานหนักๆ หรือกิจกรรมอะไรบางอย่างหนักๆ เพื่อที่จะไม่นึกถึงเรื่องราวที่มันรบกวนความรู้สึกของคุณ ซึ่งคุณ control ตัวเองได้ดีมากเลยนะคะ ไม่โวยวายอ่ะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครอ่ะนะคะ ในเรื่องราวของความรักการห่างเหิน ทำให้คนคนนี้รักคุณมากนะคะ คิดถึงคุณมาก ไพ่ถ้วยขึ้นมา พระราชาถือถ้วย เป็นการเขาแบบก่อนหน้านี้เขามีแต่ความคิดอะ คิดถึงคิดถึง แต่ต่อไปเขาจะสื่อสาร การเข้าหาการลงมือกระทำนะคะ จะไม่อยู่ในภวังค์ของความคิดอีกต่อไป เพราะเขารู้สึกว่าเขาแบกกับการใช้การการใช้ความคิดมานานมาก ในแง่ของความรักนะคะ อะไรต่างๆที่มันรบกวนมันจะหายไปแล้วนะคะ คุณคาดหวังถึงการเป็นครอบครัวการแต่งงานการมีเรือนหอหรือการย้ายมาอยู่ด้วยกัน สิ่งนี้จะเกิดนะคะ น่าจะประมาณปลายเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะคะ อะไรดีๆก็จะเข้ามาแล้วนะคะ อืมมันเป็นความรักที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่เนาะ <laughs> ที่เป็นจุดเชื่อมโยงนะคะ ที่ที่ทำให้พวกคุณเกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและ เห็นคุณงามความดีของกันและกันในที่ผ่านมานะคะ เนี่ยมีคนมาจี้มากเลยเนาะมาปั่นสถานการณ์ให้แย่เรื่องราวอะไรที่มัน toxic ให้มันหายไปให้มันเป็นเรื่องของเมื่อวานนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณ control ได้เขา control ได้ความรัก ที่จะมีแต่สิ่งดีๆเนี่ยมีคนแอบทำอยู่ในระหว่างที่พวกคุณอยากจะเริ่มต้นกันอยากจะแต่งงานกันมีคนแบบ วางบ่วงอะไรบางอย่างเอาไว้อะว่าจะอยากจะผูกมัดแล้วทำให้ ตกหลุมพรางเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีคนแกล้งอ่ะอืมไม่น่ารักเลยอ่ะดูแบบเหมือนอิจฉาอะไรอย่างงี้เนาะ เหตุการณ์ทางความรักจะเป็นอย่างไรต่อหนึ่งดาบ สี่ไม้เท้าไพ่สวยมากนะคะชาวราศีตุลคุณจะได้แต่งงานกับเขานะเขาไม่ขอคุณเป็นแฟนหรอกเขาจะขอคุณแต่งงาน <laughs> เขาจะขอย้ายมาอยู่กับคุณการหวงแหนการ การแน่ใจแล้วว่าเนี่ยคุณเนี่ยคือที่สุดแห่งความรักของเขาแล้ว ไม่มีใครที่จะมาที่จะมาแทนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลได้นะคะคุณคือพลังบวกสุดๆสำหรับเขา นะคะ สัมผัสพิเศษด้วยเนี่ยคุณมีสิ่งนี้อยู่ในตัวเนี่ยทำให้มันเป็นเสน่ห์มาก เขาก็มีสัมผัสพิเศษรู้สึกได้ว่าและมั่นใจได้ว่าเนี่ยคุณคือคนที่ เกิดมาเพื่อเป็นคู่ชีวิตแต่ก่อนหน้านี้เขาผัดวันประกันพรุ่งเนาะจะมาก็ไม่มาจะดูแลก็ไม่ดูแล มาแล้วค่ะเกิดการเดินทางพุ่งเข้ามาแล้วนะคะเหมือนโดนอะไรไป ไปดิดหู <laughs> รู้ตัวขึ้นมานะคะมาขอความสัมพันธ์กับคุณ จะไม่รีรออะไรแหละนะคะห่างไกลคุณไม่ได้ทำไมเขารู้สึกว่ายิ่งห่างคุณก็เหมือนมีแรงดึงดูดอะดึงดึงเข้ามานะคะเพราะฉะนั้น เขารู้แล้วแหละว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นคู่ชีวิตที่ดีให้กับเขาได้นะคะและเป็นคนที่จะรักษาผลประโยชน์นะคะไม่เอาเปรียบเขาทางการเงินต่อให้เขามีความไม่พร้อมทางการเงินคุณก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร คุณอดทนได้และใช้เวลาร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านร่วมกันมานะคะ ก็ทำให้คุณกำลังจะผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้นะคะยินดีกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเป็นการทำนายดวงที่ ใจฟูตามเหมือนกันนะคะอิ่มอกอิ่มใจเหมือนกันเนาะดูมีพลังนะคะแต่ก็มีความโหดซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะขอบคุณแฟนๆนะคะในการติดตามนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนนะคะจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะอ่าติดต่อสอบถามจองคิวนะคะจองคิวดูดวงแล้วก็รีบสำรองที่นั่งสำหรับการเรียนได้เลยนะคะเต็มแล้วเต็มเลยเนาะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ